เยอะมาก สวัสดีเป็นทางการอีกรอบนะครับ สวัสดีนะฮะ
สวัสดีนะครับ สวัสดี กำลังจะขึ้นเลย
ซานต้าซานต้า คราวที่แล้วที่เมื่อกี้ซานต้าถามว่าคราวที่แล้วเกิดอะไรขึ้นไหมคราวที่แล้วเขามางานเขาบอกว่าเดี๋ยวหลังจากจบจากงานนะเขาจะกลับไปวิดีโอคอลหาคุณ
ครับ
อ่า
เขาได้วิดีโอคอลไหม
วิดีโอคอล
แต่ล่าสุดนี่หนักกว่านั้นเลยคือวิดีโอคอลกันในงานเลยเหรอ
ครับ ใช่ แต่ผมคุยกับน้องบ่อยมากหมายถึงว่าแบบคุยกันเมื่อวานก็เพิ่งโทรคุยกันเลยนะใช่
ใช่ ใช่ไหมก็โทรกันเป็นปกติอะครับผม
มันเป็นเรื่องปกติ
เนี่ยนี่
อ่ะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเราเนี่ย
ยังไม่ทันอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นประโยคบอกเล่า
บอกเล่า
ครับ
ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องปกติของเราเป็นธรรมชาติ
ใช่ครับ
อ่ะทักทายแฟนๆหน่อยดีกว่าที่อยู่ที่นี่แล้วก็รับชมผ่านทางไลฟ์แฟนเพจ Facebook ครับ
ก็ ไปก่อน
พี่ก่อนเลยครับผม
โอ้โห
เอาน้องก่อนเลย
เอ้ยพี่ก่อนเลย
โอเค ครับก็สวัสดีแฟนๆจากที่บ้านนะที่มาดูเราไม่ได้นะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนมากๆนะครับ
ครับผม
ที่อยู่ที่นี่นะที่มารอกันแบบนานนานไหม นานมาก
บางคนมาก่อนห้างเปิดด้วย
ขอบคุณมากๆเลยแบบเห็นแบบในทวิตเตอร์ใน X นะครับ ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอนะจ๊ะ
จริงบางคนมาตั้งแต่แบบห้างยังไม่เปิดอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่
ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับผม เป็นไงจ๊ะคิดถึงพวกเรากันไหมครับ
โอ้โหเสียงดังฟังชัด
อะไรนะทำไมเบาจังคิดถึงไหม
คิดถึงเหมือนกันจ้า
คิดถึงแฟนคลับ
คิดถึง
คิดถึงน้อง เป็นไงล่ะ
น้องโอ้โหชัดมาก
ครับ
คราวที่แล้วมาคนเดียวว่าฉ่ำแล้วคราวนี้มาเป็นคู่พูดกันตรงนี้เลยเมื่อกี้จัง
นี่ ผมบอกเลยว่าเพิร์ธเวอร์ชันนี้นี่คือสู้มือสู้เท้ามาก
เฮ้ย จริงอันนี้ confirm สู้จนน้องเริ่มเขินแล้วตอนนี้
แก้มแดง
จะสู้สักแค่ไหนกันเชียว
เดี๋ยว เขาแก้มแดงแต่เราหูแดงแล้วนะตอนนี้
ครับ
เรา
แดดมันแรงครับพี่
แสงไฟ อุ้ยยกมือขึ้นมา
อ๋อไม่มีแดดเหรอ
เมื่อกี้มือขึ้นมานอกจากด้ายแดงแล้วมีแหวนด้วยเหรอ
ของสตาลินนะ
มันแดดมันก็แรงๆอะเนาะ
แต่ โอ้โห
แดดมันแรงแดดมันแรงแสงมันแรงนิดนึง
แหวนจากสไตลิสต์
ใช่
หรือแหวนจากใคร
พี่สตาลินครับใคร
สไตลิสต์แต่ว่าด้ายแดงนี่มาคู่กันแน่นอนโอ้โหคราวที่แล้วก็มาโชว์ด้ายแดงกันบนเวที
ครับ
มาคนเดียวคราวที่แล้วมาแชร์ในเรื่องของเคล็ดลับมาสนุกกันบนเวทีโอ้โหอะไรครับ
โอ้โหจ๋า อยู่นี่ลูกอะไรนะ ลูกแก้วตาอะไร
อะไรนะ
คร
ตาต้าแม่อยู่นี่
แม่อยู่
ับ
ลูก
นี่
แม่ว่าไงครับ
โอ้ย แม่หน้าเด็กมากเลย
ตาตา เดี๋ยวก่อนนะ
จริง
แม่จะหมดตัวแล้วนะลูก ตาต้านี่แบบพี่และแฟนๆสามารถเรียกตาต้าได้ไหมหรือว่าต้องเพิร์ธคนเดียวที่เรียกตาต้า
เธอ ครับ ตาต้าว่าไง ปกติถามก่อนว่าก่อนพี่เรียกนี่เป็นคนเรียกตาต้าไหม
ครับ ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
มีเลยตาต้านี่ไม่เคยมีใครเรียก
เหรอ ผมมันรู้สึกว่าแบบมันถนัดปากแบบถนัดแบบคำผมดีอะไรอย่างนี้
เรียกแล้ว มันด้วย character เขาเนาะพอเรียกตาต้าแล้วมันดูน่ารัก
ใช่แบบตาต้าตาต้า
อยากรู้ไหมว่าเรียกได้ไหมหรือเรียกไม่ได้ไหนทุกคนลองพูดตาต้าให้หน่อยได้ไหมครับ
เห็นป่ะ
อะไรนะลม
เบาเขา
เสียงลม
ตาต้าตาต้าตาต้า
บอกเบาเบาเอาดิ
ฮะว่าไงครับว่าไงครับ
ตาต้า
ให้เขาแหละให้เขาเนาะ ให้เขาเลือกโอ้ ใครก็ได้มาทำหน้าที่แทนทียืนไม่ไหว <laughs> โอ้โหฟินมากอยู่ตรงนี้
ครับ
คราวที่แล้วคุณมาแชร์ในเรื่องของกิจกรรมเคล็ดลับต่างๆแล้ววันนี้ขอถามน้องซานต้าบ้างดีกว่าว่า
ใช่ ครับ
ครับ
มีเคล็ดลับอะไรที่ดูแลตัวเองให้ดูน่ารักได้ขนาดนี้ครับ
เอาจริงๆก็ ทั่วๆไปแหละครับผม
เออ
ครับก็ทั่วๆไปครับผมถ้าเป็นเรื่องของผิวก็ทา skincare เอาใช่ครับผมแล้วก็การแบบดูแลร่างกายก็ออกกำลังกายใช่ครับผม
ออกกำลังกาย ทานอาหารพักผ่อนเนาะก็คือเป็น standard พื้นฐาน
ใช่ครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยต้องทานให้ดีครับผม
ครับผม เออ
คือถ้าทานดีเนี่ยทุกอย่างจบ
ทานดีกับทานกับคนดีอันไหนดีกว่ากันครับ
ทานดีก็ต้องมีคนดีมาทานด้วย
แล้วเอาอย่างนี้ไม่ต้องตอบเป็นคำพูดแล้วคนดีของน้องลองแตะไหล่คนนั้นได้ไหมฮะ
ครับ
เออ ชัดนะพวกเราชัดนะว่าคนดีของเขา
ก็คนดีไงเป็นคนดีไม่ใช่
เออ
จริง
คนไม่ดี
น้องก็
เป็นคนดีเป็นคนดี
คนดี
ชัด
<laughs> อาจจะกวนพี่เป็นบางเวลาเลย
เฮ้ยแต่ว่าเป็นความน่ารักอะเนาะกวนๆแบบน่ารักหยอกๆแต่ว่าเวลาคุณง้อเขาในฐานะของความเป็นโยธานี่คือ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
วิธีการง้อของคุณนี่ไม่ธรรมดาเลยยังไงครับ
หอมหอมหัว
มันไม่ใช่หอมหัวสิมันเป็นจูบหรือเปล่าครับ
ก็ใช่แบบสมมุติถ้า เราทำอะไรผิดเราก็จะจูบเป็นการแบบขอโทษอะไรอย่างนี้
เป็นแบบว่าเป็นเหมือนแบบหมัดเด็ดของเราเลยถ้าสมมติแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราง้อยังไม่ได้
ครับ บัตรเด็ดเลย จริงครับเขาเรียกว่าแบบตบแล้วจูบเลย
ต้องจูบเลยจบ เฮ้ย
แรงไปแรงไป
สาย hardcore นั่นแหละสาย hardcore
สายละครไทยเหมือนกันนะตบแล้วจูบเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เราแบบพิชิตใจได้
ใช่
แก้ไขได้ทุกครั้งในการง้อเขา
ครับ ใช่
สุดยอดมากแต่ว่าเราคงไม่ได้เห็นกันตรงนี้นะ
โอ้โหเดี๋ยวมันจะรุนแรงไป
ไม่มีงอนไม่มีงอนไม่มีงอน
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
บนเวทีเนี่ยจะไม่มีงอนกัน
ไม่มีไม่มี
ห้องซ้อมครับที่คุณทำห้องซ้อมเต้นให้น้องเสร็จหรือยัง ทำไมแซนต้าขำขนาดนั้น
ครับก็เดี๋ยวอยากเต้นเหมือนกันเพราะว่าน่าจะเร็วๆนี้ก็มีคอนเสิร์ตกันใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องแบบมีซ้อมเต้นมีอะไรบ้าง
คอนเสิร์ต L
เดี๋ยวช่วงท้ายเราฝากผลงานฝากติดตามพวกคอนเสิร์ตเนาะ
โอ้ได้ครับ
เดี๋ยวมีให้ฝากกิจกรรมกันด้วย
ได้เลยครับ
เออมีห้องซ้อมเต้นแล้วมีครูสอนเต้นยัง
ยังครับยัง พี่ยังไม่มีครูสอนเต้น
คราวที่แล้วเขาอวยคุณไว้เยอะมากเลยนะว่าคุณแบบว่าคุณจะเป็นเทรนเนอร์ในการสอนเต้นให้กับเขา
ครับ
จริงเหรอฮะผม
ได้ดีเลย
ใช่เขาเต้นเก่งมากเขาเป็น
ใช่เมื่อกี้เห็นจังหวะเป็นไงครับ
วงจัสฟาวเนี่ย
เฮ้ยแจสเปอร์แจสเปอร์
แจสเปอร์ ตลกเล่นมุกเล่นมุกเล่นมุก
เดี๋ยว เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
มุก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 
เห็นไหมถ้าพูดแจสเปอร์ปกติคุณก็จะปกติไง
ครับใช่
เขาเป็นแบบหนึ่งในศิลปินของวงแจสเปอร์ด้วย
จริง
ครับผม
กรีดลงกรีดเลือดด้วยผมชอบมาก
เฮ้ย
เออ เออ
แรงได้อีกแรงได้อีกเนี่ยแรงได้อีก
แรงได้อีก
จริงๆพี่เพิร์ลนี่ก็ไปฝึกเต้นมาแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหม
ผมสอนพี่แล้วนี่
ใช่
เออ
ลอง
ขอแรงแรงอีกนิด
แรง
เออ
สิ
ได้
ครับ
ได้ได้เลย
โอ้ยคุณ train มาได้นะ
ใช่ครับผม
ซ้อมเป็นวันนะแค่นี้แหละขึ้นลงอะ
ไม่เป็นไร ค่อยๆเก็บทีละ step อย่างน้อยแบบว่าเราค่อยๆจับจังหวะได้
ครับผม
แต่ว่าเชื่อว่าคุณทำได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณแบบมี skill ในการร้องเพลงในการจับจังหวะอยู่แล้วไง
ผมอยากเต้นนะอยากเต้นรู้สึกใช่
เนาะ จะได้มีแบบว่าทักษะเพิ่มอ่ะลองไหมลองสักหนึ่ง step ไหม ลองสักหน่อยไหมนิดนึง
โอ้โห
โอ้โห
ไม่เป็นไร ไปรอดูตอนที่ห้องซ้อมเต้นเสร็จด้วย
ใช
ครับ
ไป่ติดตามกันได้ เราพูดถึงส่วนตัวของสองคนหน่อยดีกว่า ในมุมมองของโยธากัน คุณสองคนชอบ EP ไหนหรือซีนไหนเป็นพิเศษ
อ่า
อ่ะตาต้าก่อน
ตาตาครับ
ตาต้าเลย
ผมนะครับผม อืม เอาจริงๆชอบหลายซีนมากเลยนะครับผมแต่ที่แบบประทับจิตประทับใจ
pop up ออกมาเลย
pop up ใช่ไหมฮะ ไอซีนขอเป็นแฟนครับผม
ซีไหน
เอ้ย
อ่า
ผมว่าแล้วมันต้องมาวันนี้ทำไมครับทำไมถึงชอบซีนนั้นเป็นพิเศษครับ
ไม่คือชอบแบบ บรรยากาศตอนถ่ายตอนนั้นมวลรวมครับผม
Moment ทุกอย่างมันไป
อะไรอย่างนั้น
มันเป็นธรรมชาติไปหมดเลย
ครับ
มันก็เลยเป็นแบบซีนที่เราแบบประทับใจ
ใช
pop up ขึ้นมา
่ ครับผม
คุณล่ะครับ
ของผมมันมีซีนที่ชอบแต่มันยังไม่ได้ on ครับยังบอกยังไม่ได้ผมรู้สึกว่า
โอ้โห
ยังไม่ได้ on เหรอ
ใช่บรรยากาศมันสวยมากมันแบบมันทุกอย่างมัน perfect มากอันนี้นึกออกใช่ไหม
เฮ้ยแสดงว่า
นึกออกนึกออก
ต้องอยากให้ดูเลยจะอยู่ในท้ายเลย
จริง
ไปรอติดตามอยู่ช่วงท้าย
รอติดตามครับใช่
แต่พอพูดถึงบอกว่ายังไม่ได้ on เมื่อคืนที่เพิ่ง on มาก็ไม่ธรรมดานะ
ก็ไม่ธรรมดา
ก็
มีได้ดูกันไหมได้ดูกันไหม
EP ดูหมด
ไหนไหนใครดูบ้างเนี่ยใครดูบ้าง
เออ
อ่ะ
เนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าใครดูเอามือลง
อ่ะได้
โอเคดูทุกคน
ทุกคน
ทุกคน
ทุกคน เพราะว่าที่เดินถามเมื่อกี้ไม่มีใครไม่ดูเลย
ครับ
EP ที่ 20 ที่ผ่านมา
ใช่
ครับ
ลองเล่าถึงบรรยากาศ moment ของ EP 20หน่อยได้ไหม ว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
พี่เพิร์ด
ครับก็ เมื่อคืนครับก็เปิดมาด้วยตอนของโยธากันก็จะมีแบบตอนลงมาจากเวที
อืม ครับผม
ที่
ที่
ครับ
ไฟฟ้า
เออเออเออ
น้องชายผมแบบเล่นแรงกับบีเกิล
ไฟฟ้า
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้ามาช่วยเขา
หยุมเขาอยู่ใช่ไหม
ใช่
เออ
คุณก็เลยแบบว่าแบบเดือดเลยตอนนั้น
เดือดเลย
ถึงก็ได้
ไฟฟ้ามันเล่นแรงอ่ะทุก
เอ้ย
อ่า
คน
ที่ลงใน X ป่ะที่ลงใน X ใช่ไหมไฟฟ้านั่นแหละแล้วคุณไปโอ้โอ
ใช่ครับผม
โอ้เอ๋ใช่ใช่
เป่าหัวหนึ่งที เป่าตรงนี้ได้ไหมเรายังไม่เห็นว่าคุณเป่าหรือยัง เดี๋ยวเมื่อกี้มันแบบ timing มันเร็วไปกล้องยังจับไม่ทัน
ครับ โอ้โห
เดี๋ยวพี่ทำหน้าที่เป็นกล้อง dolly ให้
เจ็บมากเลยเนี่ย
อ่ะโอโอครับ
เขินเหมือนกันนะเนี่ยเขินนะ
สุดยอดสุดยอด
สาใจเธอแล้วใช่ไหมจ๊ะ
นอกจากหัวที่หอมแล้ว
ครับ
แก้มหอมเหมือนกันนะฮะ
นี่
ไม่เป็นไรอันนั้นไปย้อนดูในซีรีส์เอาไปย้อนดูในซีรีส์เอา
หอมครับ ได้เลยแต่เมื่อคืนน่ะสนุกนะผมชอบแบบหลายๆคู่มากทั้งแบบทั้ง
เนาะ
พี่มาร์คพี่จู
จูมาร์คพี่มาร์คจูก็ได้อะ
มาร์คจู
มาร์คจูแล้วก็ ฟอนฮุกอะไรอะ
พี่ฟอน
อะไรนะ อ๋อจูมาร์ก
จูมาร์ค
จูมา
จูมาร์กจูมาร์ก
จูมาร์ค จูมาร์คไฟฟ้าวาย
ครับ
ไฟฟ้าวายคู่นี้
ใช่เป็นไฟดูดนะตอนนี้
<laughs> แต่จริงๆ
ไฟฟ้าไฟฟ้า
ไปดูแล้วแบบไฟฟ้านี่กวนมากพี่จูนี่กวนจริงๆแบบโอ้โห
ใช่แต่เขาเล่นเก่งมากเขาเป็นรู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์มากๆนะตัวแบบ
เนาะ ใช่ใช่
ของพี่จูเนียร์เป็นแบบ
เนาะ
พอมีพี่จูแล้วสีสัน
สีสันมา
เพิ่มขึ้นมาเลยอ่ะใช่ใช่
มันมี dynamic
ใช่
เนาะ
ครับผม
dynamic ของแบบช่วงที่แบบเป็น period ของคู่เขานี่แบบว่า
ครับ
ใช่
มันดูสนุกสนานขึ้นมาเลยครับ
บางวันเขาหล่อมากเขาก็จะเป็นไฟฟ้าใช่ป่ะ
อ่า
ส่วนบางวันเขาก็เป็นไฟดูดบ้างอะไร
บางวันก็ไฟช็อตบ้าง
ไฟ ไฟไหม้
งั้นถามโยธาดีกว่าว่าในฐานะโยธาที่แบบเป็นพี่น้องกับไฟฟ้าตอนในบทบาทอะเรารู้สึกยังไงบ้างฮะที่มีแบบพี่น้องเป็นไฟฟ้า
ครับ จริง
ดีใจบอกเขาไป
ดีใจดีใจถ้าแบบในเรื่องนะก็รู้สึกว่าเออแบบเราอุ่นใจที่มีน้องชายคนนี้
อ่า อ่า
แต่ถ้ามุมในชีวิตจริงครับที่ถ่ายซีรีส์ด้วยก็รู้สึกว่าเออสบายใจที่มีพี่จูเล่นกับเรา
ครับ
ถึงแม้เขาจะปวดเราก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
ก็ดีใจที่มีเขาอยู่ในซีนเลยนะใช่
สนุกสนานเหมือนแบบว่ามีความแบบว่าแกล้งแกล้งหยิกแกมหยอกบางทีหยุมแบบนี้แต่ในสิเออจริงๆ
สนุกสนานครับ ใช่ใช่ เป็นสีสันจริงทั้ง ในซีรีส์แล้วก็ในกองจริงๆนะ
ครับผม
ครั้งก่อนเจอเขานี่คือไม่มีจังหวะได้พูด
ใช่
ถ้าปล่อยให้พี่จูพูดปุ๊บยาวพี่จูไหลไปได้เลย
ครับ โอ้โห ไหลเป็นน้ำฮะ
พูดได้เรื่อยๆเลยพี่จู
ครับ
ถามต่อดีกว่าถามน้องเพิร์ทต่อว่าเห็นที่คุณบอกว่าให้สัมภาษณ์แล้วแบบว่า น้องซานต้าเนี่ยเขาเป็นแบบว่าที่พักสายตาที่ดีที่สุด มันคือยังไงครับ เป็นจุดพักสายตาที่ดีที่สุด
ก็ อย่างผมมันเป็นคนขี้อายขี้เขินนะถ้าใครรู้แบบตั้งแต่ช่วงแรกๆอะไรเนี้ยแล้วเราถ้ามีคนสนิทใจคนนึงแล้วเราก็จะมองเขาบ่อยเลยเนี่ยครับก็รู้สึกอุ่นใจดีครับ
ผมหล่ออยากมอง
อันนี้
เฮ้ย ทั้งหล่อน่ารัก
ครับ
มีเสน่ห์นะมองแล้วรู้สึกสบายใจ
ใช่
แล้วถ้าเรามองพี่เขาครับให้นึกถึงอย่างหนึ่งพี่เขาเป็นอะไรดี
หมดเลย
เป็นคนกวนครับ
เมื่อกี้ในหัวแบบอยากจะให้บอกว่าเป็นคนรู้ใจครับพี่
โอ้โห
โอ้ย
คือหันไปก็มองหน้ากันก็รู้แล้วไง
ครับ
ครับ
เวลาเข้าซีนเข้าบทมันก็จะแบบรู้ใจกันนะ
ผม อ๋อเอ้ยแต่ ไอ้มองตารู้ใจเนี่ยก็
เออ
จริงๆก็รู้ใจกัน
เป็นเรียกว่าโอ้โหผมปรึกษาน้องเยอะมากทุกเรื่องใช่
ใช่ไหม ด้วยความที่เรานิสัยเหมือนกันด้วยแหละ
เหมือนกันคล้ายๆกันครับ
ก็จะมีความแบบมองตาแล้วรู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยคิดอะไรต้องการอะไรอะไร
จริง
สื่อสารกันได้ด้วยทางสายตาและความ
นิดนึง
อืม
รู้สึก
เบาๆครับผม
เอ้ย แล้วอย่างนี้แบบเวลาที่แบบเรามีความคล้ายกันขนาดนี้เคยซื้อของชนกันไหมของแบบเหมือนกันซื้อให้กันเนี้ย
ผมว่าตู้เสื้อผ้าน่าจะคล้ายๆกัน
อ่า
เพราะว่าอย่างแบบสีเสื้อหรือว่าจริงๆแล้วบางคนชอบสีใกล้ๆกันนะ
อ่ะใช่ ใช่ครับผมส่วนใหญ่ก็จะมีขาวกับดำ
แบบดำ ขาวกับดำนี่ชอบ
เออ
สองอย่าง
มาก
ที่แบบเหมือนชุดวันนี้เลยเป็นชุดคู่
นี่
ชุด
ครับ
ที่แบบว่ามาในโทนเดียวกัน
โทนเดียวกันแบบ
ครับ
นอกจากชุดคู่ด้ายแดงยังเป็นด้ายแดงคู่ด้วย
จริงๆก็ใกล้กัน นี่ แต่จริงก็แบบชอบแบบสูทนะสูทดำอะไรนะก็จะ
เนาะ
ใช่ครับผม
ใส่เหมือนกันตลอดเลยครับ
มันดูเป็น basic ที่แบบว่าเราแบบไปไหนมาไหนก็จะง่าย
ใช่ครับ อือฮึ ใช่
ก็คือแบบว่าจริงๆมีไลฟ์สไตล์ใกล้ๆกันมี character ใกล้ๆกัน
ใกล้ใกล้กันมากยกเว้นเต้นครับ แต่เต้นนี่ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แต่คุณร้องไงคุณเป็นนักร้องที่แบบ performance ดีมาก
อยาก อยากฝึกเหมือนกันฝึกเต้นเลยอันนี้
เฮ้ยแต่ล่าสุดเขาบอกนะเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะซ้อมเต้นเพื่อน้องนะเฮ้ย
จริง แต่ดีอย่างนะผมรู้สึกว่าเออมันมีอะไรใหม่ๆดี
มาเติมเต็ม มาเติมเต็มให้กัน
ครับ
คราวที่แล้วคุณให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกันว่าพอมีน้องเข้ามาชีวิตผมดูแปลกใหม่ดูมีอะไรใหม่ๆให้ผมได้ทำเยอะ
ใช่เพราะว่าตอนแรกผมแบบไม่ชอบ เรียกว่าไม่ชอบอะไรใหม่ๆแล้วกันอะไรที่เป็นเทรนด์หรือว่าอะไรที่คนที่ฮิตกันนะฮะจะไม่ชอบแต่พอแบบมีต้าก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไร อะไรที่ใหม่ดีแล้วก็ดูวัยรุ่นขึ้น
เออเขาเป็นเหมือนแบบจุดพักสายตาเป็น
อะไรหลายอย่าง
comfort zone ของเราเนาะเราก็จะรู้สึกว่าเวลาเขาแบบอยากให้เราทำอะไรเราก็ enjoy กับการที่ทำไปกับเขานะ
ใช่ครับ อือฮึ
เดี๋ยวไปซ้อมเต้นกัน This or that เดี๋ยวลองตัวอย่างกันก่อนไหม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวขออนุญาตทีมงานครับกระดานให้น้องก่อนจะได้มีกระดานในการเขียนคำตอบ เราจะมี this or that ให้น้องเลือกกันถ้าเลือกใจตรงกันมากกว่า7ข้อขึ้นไปเป็นผู้ชนะในเกมนี้ร่วมกันนะฮะอ่ะ <laughs> ฟ้อง อ่ะพร้อมไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของน้องทั้งสองคนนะครับผม
ได้ฮะ
ถ้าพร้อมแล้วตัวอย่างมาครับ เดี๋ยวพอได้ตัวอย่างเสร็จปุ๊บน้องคิดในหัวก่อนยังไม่ต้องเขียนเดี๋ยวให้หันหลังชนกันนะ
ช้างช้างช้างฮะ
ตึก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 
ช้างช้างช้าง
คืออะไรอะช้างช้างช้าง
ช้าง 3กับช้าง5
ช้างช้างช้างหรือช้าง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 
ช้าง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 
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
<laughs> ก่อนอื่นลองหันหลังชนกันก่อนครับหันหลัง
ครับ อ่ะสมมติหันหลังชนกัน
อ่ะ
ชนกัน
ผมอยากรู้อ่ะ
ครับ
พี่เพิร์ดร้องไงอ่ะ
<laughs> ลอง
ร้องให้ฟังหน่อยดิ
ช้าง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 
<laughs> มีทิ้งท้าย
มัน มันช้างกี่ตัวนะ
5 ตัว
ห้าตัวห้าตัว
ครับ
ลองดูอันนี้ใบ้กันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
สามเอาไปเขียนพร้อมเขียนตัวกันสามสองหนึ่ง
มีเวลาให้10 วินาที8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาเมื่อกี้หันมองกันหรือหันไปหอมแก้มน้องนะ
นี่
หันไปครับ
เฮ้ย
ช้างห้าตัวฮะ
ช้าง 5 ตัวและช้าง5
ตรง
ตัวตรงกันนะฮะอันนี้เท่ากับ
ครับผม
นี่
1 คะแนน
นี่
ครับ
แต่ว่านี่เป็นตัวอย่าง
ครับผมอ๋ออันนี้ตัวอย่างเหรอ
เป็นไงครับ ตัวอย่างถ้าสมมุติใจตรงกันแบบนี้รับไปเลยคู่ทั้งคู่1 คะแนน
เราเก็บคะแนนนี้ไว้ได้ไหม
ไม่ <laughs> สแปร์ไว้ก่อนเหรอ
สแปร์ไว้ก่อน
ใช่
เมื่อกี้พอฟังกติกาตอนแรกบอกอ๋อได้เราทำได้อยู่แล้วตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้ว <laughs> ตั้งแต่เจอช้าง 5 ตัว
น่าจะยากอยู่ เราทดไว้ข้างบนแล้วเราได้หนึ่งคะแนน อ่ะ เพิร์ธแซนต้าหนึ่งคะแนน
มันรอบตัวอย่าง
อ๋อมันเท่าไหร่
มันทำไม่ได้
ทีมงานเราจดคะแนนอยู่ <laughs> น่ารัก อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้อ่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับพี่
มา ได้ไหมครับอ่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วมีทั้งหมด10ข้อ10คำ10คะแนน
ได้ฮะ
คุณต้องร่วมกันตอบให้ตรงใจกันมากที่สุด เดี๋ยวพี่ถือปอกปากกาให้ครับมา ได้ไหมครับ มาครับ โอเคหันไปมองหน้าจอก่อนได้เลยครับ คำแรกจะเป็นคำว่า this or that ทาสน้องแมวหรือทาสบีเกิล
ผมรู้อยู่แล้วนะ
จะบอกว่าเกมนี้ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าเราต้องไม่ใช่แค่เดาใจตัวเองหรือเดาใจเขานะเราลองลุ้นดูว่าเราจะเดาใจใครดี
อันนี้คือเราต้องเลือกของตัวเองใช่ไหมครับผม
ไม่ได้บอกว่าจะต้องเลือกของใครคุณลองเดาดูว่าจะเป็นเดาใจตัวเองหรือเดาใจเขาเลือกเราเลย
อ่า โอเค
โอเคโอเค
ครับ
พร้อมไหมครับพร้อมแล้วหันไปหาแฟนๆได้เลยครับ
สามสอง
2 1ปึ๊บ
เฮ้ย
ทาสบีเกิลและทาสบีเกิลตรงกัน1คะแนน
เฮ้ย
สุดยอด
ผมบอกเลย7คะแนนมัน
มัน basic มาก
เบไปอ่ะมันเบไป
เอาอย่างนี้รอบสองเดี๋ยวพอเลือกคำเสร็จปุ๊บให้คุณหันหน้ามองกันดีกว่า
พี่ก็พูด
ได้ครับ
ได้ครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว คำที่สองมาครับ
ผมพูดไปแล้วนะพี่เราต้องทำให้ตรงกัน
แคมปิ้งกองไฟหรือนั่งชิลริมหาด
เอา
นั่งชิลริมหาดหรือแคมปิ้งกองไฟ
อืม โหนี่ยากเหมือนกันนะ
อ่ะคุณหันหน้าหากันได้เลยแต่ห้ามมองที่คนอื่นเขียนที่คนอีกคนหนึ่งเขียนนะ
ให้ผมวิเคราะห์เนี่ยนะ ผมว่า
ยังไงสิ
พี่เนี่ย ต้องเป็นสายชิล
อ่า
เอ้ย อันนี้
เขาชอบอะไรไปเรื่อย
เดี๋ยวทีม งานครับน้องพยายามจะใบ้กันอยู่นะตอนนี้
อ๋อเองจะไปสายชิวใช่ไหม
ๆเปล่านะแต่คือพี่อ่ะ
อ่า ครับ
ดูเป็นลุคแบบน่าจะ
ชิว
ชิว
เต็มที่ข้อนี้ให้เต็มที่อ้าว
แต่ดูน้องก็ชอบกินแบบพวกแบบกุ้งกินปูอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ๆใช่ไหม
อ่าโอเค
เออ
หมดเวลาเขียนได้ครับ ขนาดนี้ใบขนาดนี้เดี๋ยวรอบต่อไปเราจับแยก คนหนึ่งมาอยู่ยูเนียนมอลล์อีกคนอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าว
โอ้โห
ไอ้น้องพร้อมยัง
แซว
พอแล้วพี่ชาย
อ่ะสามสองหนึ่ง
อ่ะ 3 2 1
อุ้ยตายแล้ว
เฮ้ยตายแล้วอะไร
อุ้ย ทำไมใจเรามันตรงกันขนาด
ตรงกัน
นั่งชิ
นี้
เหรอเนี่ย
ลริมหาดโอ้โห
ไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
ไม่
น่าเกลียดมากเลย
เอาอย่างนี้พี่ขออย่างนี้
ครับ
อีก8ข้อที่เหลือไม่ต้องเล่นเกมแล้วกอดกันอย่างเดียวเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เราต้อง
ไม่ได้
โอเค
เราต้องเล่นเกมครับผม
จริงๆ
โอเค
เพราะว่า PerthSanta เล่นเกมกับใครแพ้หมดเลยนะ
เฮ้ย
ไม่นะไม่เราชนะมาตลอดเลยนะพี่
จริง
จริง
ชนะด้วยนะ
ชนะใจเหรอ
ใช่ชนะใจ
ด้วยเรา
ชนะใจกันเอง อ่ะ
ครับพร้อมครับ
คำที่สามเดี๋ยวคำนี้พอเขียนเสร็จปุ๊บพี่จะจับแยกคนละมุมเลยนะคนหนึ่งอยู่มุมนี้อีกคนอยู่มุมนี้เลย
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำที่สามมา โอ้โห ใจตรงกันไปแล้วสองข้อ ระหว่างดูซีรีส์และไปคอนเสิร์ต เพิร์ธด้านนี้ครับ เพิร์ธมายืนด้านนี้แซนต้า
อันนี้รู้อยู่แล้ว
ผมว่าร้องเพลงก็สนุกดีเหมือนกันนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ร้องเพลงเมื่อกี้ครับผม
ผมไม่ได้ยินนะลำโพงฝั่งนี้มันไม่ค่อยดังครับ
เอาทีมงานครับ ไม่เป็นไรเรามีรางวัลให้ต่อให้คุณจะชนะ
ผมพร้อมแล้ว
กลับมากลางเวทีครับ กลับมากลางเวทีได้เลยครับ
ได้ฮะ
ถ้าพร้อมแล้วหันไปให้แฟนๆดูครับ
ครับ มันน่าแบบดูสิ้นหวังมากเลยแฟนคลับเรา
ถ้าพร้อมแล้วหันคำตอบให้กับแฟนๆได้เลยครับ
ครับ โอเค
รอบที่3ไปคอนเสิร์ตตรงกัน3คะแนน
ใช่เพราะผมรู้ไงว่าน้องเขาแบบชอบเต้นชอบอะไรนะเขาก็จะชอบไปดูคอนเสิร์ตดูในสิ่งที่เขาแบบเขาชอบ
พี่เพิร์ธเขาก็จะชอบแบบกีตาร์
ใช่
ใช่ไหม
เสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แบบร็อก ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวคุณก็จะมีไปดูซีรีส์ด้วยกันไม่ใช่หรอ 6 เมษา
อ๋อ เร็วๆนี้เฮ้ยติดตามนะเนี่ยตายแล้ว
ใช่ครับผม เอ้ย
ขายบัตรวันที่15
โอ้ย
เอ้ยเตะ
ไอตัวผมยังไม่ค่อยรู้เลยนะ ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยฝากด้วย
บาย
Perfect 10 Liner
บายเนี่ย
by เนียครับผม
ไปเนี่ยแฟนปาร์ตี้
ครับผม Fan Party
Fan Party
15นี้ไปกดบัตรกันให้ได้ขอให้ทุกคนกดได้นะ
ฝากด้วยนะฮะ ใช่ครับ ขอให้กดได้นะจ๊ะขอให้กดได้นะครับ
แล้วเดี๋ยวไปดู EP สุดท้ายด้วยกัน
บอกเลยว่า EP สุดท้ายเนี่ย special
Special อันนี้อวยพรแล้วเป่าให้เขาทีหนึ่งตั้ง
เฮ้ย
อะไรนะ
แบบฮู้
ขอให้ทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับ
ครับ
ขอให้ทุกคนนะครับกดบัตรได้ด้วยเถิน
ไปเวมูกันซะนะคุณเพิร์ธอวยพรไหม
ครับ
อวยพรแฟนๆเหมือนกันไหม
อุ้ยแฟนคลับผมเลิศอยู่แล้วใช่ไหม
ได้อยู่แล้ว
ขอคอยได้นะจ๊ะ
ตอนนี้อยู่ตรงกลางได้เลยอยู่ตรงกลางได้เลยครับรอบที่ 4 อ่ะ
เอาได้ครับ เราไม่ต้องเดินไปแล้วนะ เขาไม่ช่วยเลย
หันหลังอย่างเดียวพอเพราะสุดท้ายผมให้คุณเดินไปอยู่ไหนคุณก็จะไม่คุยกันอยู่ดี <laughs> อ่ะรอบที่4หันไปดูหน้าจอได้เลยครับ หันดูหน้าจอนะไม่ต้องหันดูหน้ากัน เล่นดนตรีกับเต้น TikTok เขียนได้ครับ เขียนเลยตอนนี้ของน้องเพิร์ธเขียนเสร็จแล้ว เอ้ย
เสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
อ่ะของ ซานต้า เราผิดสักข้อก็ได้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ถ้าพร้อมแล้วหันคำตอบให้แฟนๆดูครับ
3 2 1
เต้น TikTok
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
อยู่กับน้องไงอยู่กับน้องก็ต้องเต้นเต้น TikTok ครับ
อันนี้คือเราเดาใจน้อง
เดาใจน้อง
เอานี่
แล้ว
นี่ถูกเลยไหม
เดาใจผมเนี่ย
ใช่
ถูกเป๊ะเลยซานต้าทำไมถึงเลือกเป็นเต้น TikTok ครับ
เพราะว่าผมเดาใจตัวเองครับผม
เพราะว่าคุณรู้ใจเขาไงคุณเลยเดาใจเขาถูก
ใช่เพราะสมมติถ้าอยู่กับน้องก็ต้องเต้น TikTok เลยนะ
เฮ้ยสุดยอด
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะเริ่มเล่นดนตรีแล้วนะ
เพราะว่ามีกีตาร์แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวมาเผากีตาร์พี่มา
แล้วพี่เพิร์ธมีกีตาร์คู่ยังครับตอนนี้
อะไรนะครับ
กีตาร์คู่ใหม่ครับ
ยังหาซื้อไม่ได้เลยซื้อแล้วก็แบบหมดของก็หมดไปเลยอันนั้นนะใช่
เดี๋ยวรอน่าจะแบบเร็วๆนี้เดี๋ยวน่าจะมีกีตาร์คู่
ได้จ้ะ
แต่รุ่นสีดำมันหายาก
เอ้ย เป็น limited ไง อ่ะรอบที่5กันดีกว่า มาเดี๋ยวเราจะเร่งให้เร็วขึ้นแล้วตอนนี้เลือกระหว่างกินคีนกับ3ชั้นหมูกระทะ รอบที่5ตอนนี้คุณยังถูกหมดเลยนะยังไม่ผิดสักข้อ มีเวลา10 วินาทีครับไปครับ เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมฮะถ้าเขียนเสร็จแล้วหันให้แฟนๆดูได้เลยครับทั้งสองคน น้องเพิร์ธกินคีนและน้องซานต้ากินคีน
นี่
มีลายเซ็นด้วย
ผมบอกแล้วว่า7ข้อมันเบเบ
เป๊ะ ใกล้แล้วตอนนี้ใกล้ 7แล้วใกล้7เริ่มพูดได้แล้ว
ใช่ไหมใช่ เริ่มใกล้
5 ข้อไปแล้ว 5-0 แล้วตอนนี้เก่งมากเดาใจกันถูกเป๊ะ
ฮะครับผม
ครับผม
ผมไม่อยากได้สัก70นะชอบเลขนี้
เอ้ย
แบบลิเวอร์พูลแมนยูเลยขอ
ไปเบแล้วซะแล้ว
เป็นเวคิงซะแล้ว
เบรกอีกซะแล้วไปข้อที่6กันต่อดีกว่า
โอเคได้จ้ะ
ตอนนี้ เราอาจจะต้องเร่งให้เร็วขึ้น ลุ้นกับรางวัลและบทลงโทษอยู่ตอนนี้เลือกระหว่างวิดีโอคอลกับขับรถไปหาครับ เฮ้ย ไม่ได้ครับจิม <laughs> ไม่ได้ครับจ้าโอ้โหครับขับรถไปหาพร้อมวิดีโอคอลไม่ได้จ้า
บอกเลยว่าบ้านเจอก็แค่หน้าปากซอย
ยังมีใบยัง <laughs> อ่ะถ้าพร้อมแล้วหันได้เลยครับ
พร้อมยัง
ครับ
ขับรถไปหาและขับรถไปหาครับโอ้โห
ไม่ได้ เฮ้ยรอบนี้ไม่ได้ใบนะไม่ได้ใบมาสาม
ไม่ได้ใบไม่ได้ใบ
จริงรอบนี้นักเงียบเลยเนี่ยพี่
สี่รอบแล้ว
ตั้งแต่เต้น TikTok เมื่อกี้แล้วเป๊ะมากโอ้โห
ครับ ใช่
เก่งมาก
ธรรมดาครับ
เอ้ย
เฮ้ยเรารู้ใจกันอยู่เหมือนกันนะเนี่ยพี่
นี่ เอ้ย มันต้องมองตาไหมไม่จำเป็นต้องมองตาก็รู้ใจใช่ไหม
แต่ตัวก็รู้ใจแล้ว
เออ
อ่า
เชื่อเพราะว่าเมื่อกี้หันหลังกันยังรู้เลย
ผมพร้อมแล้ว
อ่ะพร้อมแล้ว
มาครับผมก็พอละ
ข้อที่7 ดีกว่าอ่ะ ถ้าข้อที่7ตอนนี้คุณทำได้ คุณจะเป็นผู้ชนะไปเลยโอเคไหมเราแบบกระชับเวลาเลยถ้าสมมติคุณทำข้อนี้ได้เลือกระหว่างอ้อนเก่งกับเปย์หนัก
พี่ถ้าข้อนี้เรา
ยังไงจ๊ะ
ทำได้เราชนะเลยนะพี่
ชนะเลย 7-0เลยนะผม
7-0เลยนะ
7-0
ได้เสียเขา
อ่ะให้เขียนอีกที น้องเพิร์ดน้องโอ้โหน้องเพิร์ด
ครับ
เสร็จจนวาดรูปได้แล้ว
ผมวาดรูปแล้วนะ
อ๋อพี่เสร็จแล้วเหรอครับ
อ๋อเสร็จแล้ว เสร็จไปนาน
โอเคครับผมเสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้ว
ไหนขอดูกันนะโอเค ถ้าพร้อมแล้วหันไปด้านหน้าได้เลยครับ อ้อนเก่งกับ
ครับ แก
เปย์หนัก
อันนี้เดาใจของคนตัวเองอะ
ใช่
แต่ตอนแรกเขียนถูกแล้วนะ
ครับ
ตอนแรกเขียนถูกแล้วนะทำไมถึงเปลี่ยนใจครับ
ก็ตอนแรกผมเดา
นี่แล้วเองไปขีดทำไมนะ อ่ะขีดอันนี้นี่ถูกต้อง
อันนี้ไง
ให้ไหมอ่ะ
ได้ไหมได้ไหมให้ไหม
ให้ไหม
อ่ะโอ้โห
ให้
ให้
เธอ
ใช่ไหม
7-0ไปเลย
เธอมันเลิศมาก
เสียงดังๆให้กับ PerthSanta ครับ แต่
ครับ
คุณมีรางวัลสำหรับเกมนี้ไงครับที่บอก
อ่า
นั่นคือ
อืม
ข้อตัดสิน
การเต้นครับ เพราะคุณเลือกเต้น TikTok ร่วมกันเมื่อกี้
ได้สิแต่ผมมี
คุณต้องเต้นร่วมกันเดี๋ยวขออนุญาต
ข้อแม้ที่ อยากจะให้พี่ๆข้างหน้านะครับ ลุกขึ้นมาเต้นกับผมด้วยได้ไหม ตรงนั้นด้วยใครมีที่เต้นหน่อยได้ด้วยได้ไหม
ใช่ใครขยับตัวได้เนี่ยขอความร่วมมือนะครับ
คุณพี่เอาพี่ด้วยครับ
อ่ะคุณพี่ด้วยก็ดีฮะ
เอาอะไรนะครับ
มาเต้นด้วยกันก็ดีนะ
ถ้าพี่เต้นจะเป็นนักกายภาพเลยนะ
เหมือนกันนะพี่เราพูดเดียวกัน
กายภาพบำบัดเลยนะเดี๋ยวพี่ดูดีกว่าพี่เป็นผู้เฝ้าดู
ได้เลยครับผม
อ่ะ
เองก็มานี่
เราต้องอยู่ด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกัน
ผมดูด้วยไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวพี่เปิดเพลงให้ฟังก่อนรอบหนึ่ง
ครับ ครับได้ครับ
แล้วลองดีไซน์ท่าคุณเป็นเทรนเนอร์ให้กับเขาได้
เดี๋ยวผัดกันดีกว่าให้ใครดีไซน์ท่าให้
ยังไงดี
ก็สมมติถ้ามันมีท่อนหนึ่งก็สลับกันได้ครับ
สลับกันเหรอ ได้เลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วดนตรีมาครับ เดี๋ยวฟังก่อน
ได้จ้ะ
เพลงอะไรนะ
เต้นไงนะ
ได้
เต้นยังไงนะ
ยังไงนะ อ่ะ
อุ้ยนี่มานี่มานี่
ได้ไหมได้ไหมประมาณนี้ได้ไหมหรือว่าอยากจะฟังอีกรอบหนึ่ง
ผมว่า
พอได้ครับพอได้พอได้พอได้
พอได้
อ่ะ
พอได้เดี๋ยว
พอได้
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตพี่เก็บไมค์ก่อน
เรา
ได้จ้ะ
จะได้เต้นสะดวก โอเค เดี๋ยวน้องเพิร์ธน้องซานต้า กลางเวทีได้เลยครับ ซานต้ากลางเวทีเลย อยากให้แบบว่า <laughs> พอไหม PerthSanta พอไหมอ่ะถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา เออ ได้ เสียงดังๆให้กับ PerthSanta หน่อยครับ PerthSanta พี่ขออย่างได้ไหม เมื่อกี้พี่อยากจะได้อีกหนึ่งทีได้ไหมเพราะเมื่อกี้มันอาจจะแบบเอ้ยคุณกำลังแบบได้แล้วเริ่มลงตัวแล้วขออีกหนึ่งรอบได้ไหม <laughs> นะ ขออีกหนึ่งรอบขออีกหนึ่งรอบเอาแบบเมื่อกี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วอ่ะ โอเคขอบคุณมากถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา เอออย่างนั้นแหละมาแล้วมาแล้ว น่ารัก มากครับโอ้โห เอ้ย อันนี้เป็นท่าเฉพาะท่าเฉพาะ เสียงดังๆให้กับ PerthSanta ครับสุดยอดสุดยอดอ่ะ นี่ครับคืนไมค์ครับอ่ะโอ้โหเป็นไงบ้างครับมาร่วมสนุกกับเราวันนี้ สนุกมากใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะ โอเคแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวฝากผลงานกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้เรามีอะไรให้ติดตามบ้างนะฮะของน้องทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงหรือว่าซีรีส์นะครับตอนนี้
ฮัลโหล ครับ เอา ครับก็อยากจะฝากทุกคนนะครับซีรีส์สายรหัสเทวดานะก็กำลัง on อยู่ครับตอนนี้สนุกมากแล้วก็มี สายรหัสเทวดา by Nia
ไปนี่
Fan
แฟน
ปาร์ตี้
Party นะฮะ
กดบัตร15นี้
15 นี้ครับก็รับรองว่ามีอะไรสนุกแน่นอนครับแล้วก็มี
ใช่ครับผม
LOL
อืม
ของพวกเรานะแล้วก็
อืม
มีผลงาน
ของเซนต้าเดี๋ยวก็มี
แล้วก็ของผมเดี่ยวนะครับ
เดี่ยว
มีโปรเจกต์ Jasper นะครับผมก็ฝากทุกคนได้นะครับ
แรงอีกนิดเนาะไปตามกันได้ไปติดตามกันได้ไปฟังเฮ้ยถ้าเริ่มมาของเพิร์ธก็จะมีเพลงด้วย
ใช่ครับผม ตามได้
เร็วๆนี้แล้วกันครับน่าจะมีอะไรสนุกสนุกออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันครับ
Secret ก็ไปติดตามกันได้นะครับถ้าซีรีส์ที่กำลัง
ใช่
on อยู่รวมถึง fan party
ครับ
แล้วก็กิจกรรมที่จะถึง LOL นี้นะฮะไปติดตามกันได้
อืม ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องทั้งสองคนไปซับหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปกับพี่ๆ VIP แล้วก็ทุกๆคนบนนี้นะโอเคไหมครับ ทำไมพวกเราเสียงหายโอเคไหมครับ
เลิศ
โอเคเสียงดังๆให้กับ PerthSanta ครับ ซับหน้าครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะให้น้องทั้งสองคนนะซับหน้าเสร็จถ่ายรูปกับ VIP 3 2 1อีกรูปหนึ่งได้นะครับ3 2 1แชร์ โอเคขออนุญาตด้านนี้ครับ ด้านซ้ายมือหน่อยครับ ครับ ตรงกลางให้แฟนๆแล้วก็เดี๋ยวมาด้านขวามือนะครับ เรื่องชื่อด้อมคุณไปถามกันเองนะฮะตอนจุดรวมพลเพราะว่าเวลาไม่พอจริงๆนะเดี๋ยวไปถามน้องได้นะครับรวมถึงผลงานต่างๆไปติดตามกันได้นะครับในทุกช่องทางของน้องเลย ด้านนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน้องเพิร์ธขอบคุณมากครับซานต้าเดี๋ยวไว้มีโอกาสเจอกันมาอัปเดตกันนะฮะขอบคุณมากครับไว้เจอกันครับ